สวัสดีครับทุกท่านพบกับพวกเราอีกครั้งกับช่องแมวคุกกี้ครับผม แล้วก็คอนเทนต์ของเราในวันนี้นั้นก็จะไม่ได้มารายงานข่าวสารหรือว่า ข่าววิเคราะห์อะไร ก็เหมือนกับว่าเป็นการทำคลิปแก้ขัดครับผมเพราะว่าช่วงนี้ผมติดธุระส่วนตัวแล้วก็ไม่ค่อยจะสะดวกในการทำคลิปสักเท่าไหร่ครับ แต่ว่าผมก็ได้ติดตามข่าวสารสงครามรัสเซียยูเครนมาเหมือนกัน ก็พูดง่ายๆก็คือมีเวลาว่างในการไถๆหน้าจอเฟซแล้วก็ดูข่าวแต่ว่ายังไม่สะดวกที่จะทำคลิปเฉยๆครับ ก็ขออภัยทุกท่านมาณที่นี้ด้วยครับผม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมานี้นั้นก็มีเหตุการณ์ที่น่าสนใจแล้วก็ มีเหตุการณ์ที่ เอามาบอกเล่าบอกกล่าวกันก็ถือซะว่ามาเป็นการพูดคุยด้วยกันก็แล้วกันครับผมอีกอย่างหนึ่งก็คือผมก็วางแผนที่จะทำการไลฟ์สดแล้วก็ทำการ วิเคราะห์พูดคุยข้อมูลข่าวสารเป็นแบบเรียลไทม์อยู่แล้วครับ ยังไงก็อดใจเรากันอีกสักนิดหนึ่งครับผม สำหรับสถานการณ์สงครามรัสเซียยูเครนในช่วงนี้นั้นต้องบอกไว้ก่อนเลยว่า ทางการรัสเซียนั้นได้เพิ่มการกดดันแล้วก็ทำการรุกเข้าใส่กองทัพยูเครน แต่ว่าในช่วงที่ผ่านมานั้นในพื้นที่ของคาคีฟแล้วก็โวชันส์ครับผม ซึ่งทางรัสเซียนั้นได้ส่งกำลังเข้าบุกไปจำนวนราวๆ 2-3 หมื่นนายนั้น จะเห็นได้ชัดว่าทางกองทัพรัสเซียก็ประกาศตั้งแต่ต้นไว้ว่า จะเป็นการบุกเพื่อยึดพื้นที่แล้วก็สร้างแนวกันชนให้กับดินแดนเบลโกรดแล้วก็ในบริเวณของชายแดนนั่นเอง เพื่อป้องกันไม่ให้ ทางยูเครนนั้นยิงอาวุธเข้าใส่พลเรือนอันนี้เป็นเหตุผลของทางรัสเซียครับผม แต่ว่าณขณะนี้นั้นทางกองทัพยูเครนนั้นก็ได้ทุ่มกำลังเสริมเข้ามาป้องกันแล้วก็เข้าโจมตีตอบโต้กองทัพรัสเซียในตรงจุดที่โวชาสและก็คาคีฟ ทำให้ แนวรบมันค่อนข้างขยับช้าครับผมแต่ว่าก็เป็นไปแบบ การรบที่แบบหมู่บ้านต่อหมู่บ้านอาคารต่ออาคารครับทำให้แนวรบตรงส่วนนี้นั้นไม่ขยับเขยื้อนเท่าที่ควร ทำให้ทางยูเครนนั้นมีเครดิตตรงที่ว่าสามารถ หยุดการรุกของกองทัพรัสเซียได้แล้วแต่ในข้อเท็จจริงก็คือ ทางกองทัพรัสเซียได้กล่าวไว้ว่าในแนวรบโวชาสนั้นกองทัพรัสเซียมีกำลังพลประมาณ 10,000 นาย ในขณะที่กองทัพรัสเซีย นั้นต้องต่อสู้กับทหารยูเครนที่ทำการป้องกันแล้วก็ทำการบุกเข้าใส่กองกำลังรัสเซียราวๆ 40,000 นายครับ หรือก็คือจำนวนถึง 4 ต่อ 1 นั่นเอง ซึ่งผลการรบจะเป็นยังไงต่อไปนั้นก็คงต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งนั่นเองครับผม แล้วก็ ในที่สงครามในการเมืองครับการเมืองและระหว่างประเทศ ซึ่งเราเห็นว่าการรบในสนามรบดุเดือดแล้วนั้นการรบในสงครามโดยเฉพาะในยุโรปอย่างเช่นที่ แบบสำรวจที่ทำโดยสภายุโรปนั้น พบว่าประชาชนในยุโรปนั้นไม่เชื่อมั่นว่ายูเครนจะเอาชนะสงครามได้ครับผม และในทุกประเทศในแถบยุโรปที่ทำการสำรวจก็ได้แก่เยอรมันฝรั่งเศส หรือว่าอังกฤษอย่างนี้เป็นต้น ยกเว้นเอสโตเนียนั้นที่ประชาชนส่วนใหญ่เชื่อว่าสงครามจะจบลงด้วยข้อยุติ ในการเจรจาเท่านั้น ชาวยุโรปส่วนใหญ่นั้นเชื่อว่าสงครามจะยืดเยื้อต่อไปอีกราวๆ5 ปีครับผม จากการสำรวจของ ECFR เพราะว่าประเทศ เศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดนั้น กำลังสนับสนุนการเจรจาระหว่างยูเครนและสหพันธรัฐรัสเซียแต่ทว่าในเยอรมนีฝรั่งเศสอิตาลีประชาชนส่วนใหญ่นั้นสนับสนุนในการผลักดันยูเครนเข้าสู่การเจรจากับรัสเซีย มากกว่าสนับสนุนการยึดดินแดนของตัวเองกลับคืนมาครับผม และในเยอรมนีนั้นมีมากกว่า 54% ที่ต่อต้าน แต่ว่ามี 31% ครับ ที่เห็นด้วยในการนำยูเครนเข้าเป็นสมาชิกสหภาพยุโรป แต่ในฝรั่งเศสนั้นมีอัตราส่วนราวๆ40 ต่อ 36% หรือว่านั่นก็คือประชาชนส่วนใหญ่นั้นไม่เห็นด้วยที่จะรับยูเครนเข้าเป็นสมาชิกสภายุโรปนั่นเองครับ สมาชิกสหภาพยุโรปนั่นเอง และก็อีกข่าวหนึ่งก็คือ ประธานาธิบดีปูตินครับ ได้กล่าวไว้ว่าอาจจะมีการส่งขีปนาวุธ P-800 Onyx ครับผมซึ่งเป็นขีปนาวุธโจมตีเรือหรือว่าขีปนาวุธต่อต้านเรือระยะไกลให้กับกลุ่มฮูตีครับ แล้วก็ อาจจะส่งผลกระทบต่อ ความสมดุล ในแถบนั้นในแถบเยเมนก็เป็นได้อันนี้เราก็ต้องดูข่าวกันต่อไปครับผม และที่จะไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือทางนาโต้นั้นแล้วก็หรือว่าทางสหรัฐอเมริกาที่เป็นหัวหอกนั้นได้กล่าวเอาไว้ว่า ยูเครนนั้นจะได้รับเครื่องบินขับไล่ F-16 ลำแรกในเดือนกรกฎาคมนี้ครับ แล้วว่าในช่วงแรกนั้น F-16 จะใช้เพื่อป้องกันขีปนาวุธของรัสเซีย ที่ยิงเข้าใส่ยูเครนแล้วก็จะไม่ถูกนำมาใช้ในการโจมตีดินแดนในรัสเซียซึ่งโฆษกของนาโต้ได้กล่าวเอาไว้ การแถลงการนี้มีขึ้นหลังจากที่กองทัพรัสเซียนั้นได้ทำการยิงขีปนาวุธอิสกานเดอร์เข้าใส่สนามบินในเมโกรอดครับ และเป็นเหตุและเป็นผลทำให้เครื่องบินซู 27 ของกองทัพยูเครนนั้นเสียหายไป อย่างหนักไป2ลำแล้วก็อีกราวๆ4ลำที่เสียหายแต่ว่าไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าเสียหายเท่าไหร่นั่นเอง แล้วเรามาดูข่าวการเลือกตั้งของสหรัฐอเมริกากันบ้างครับผม สมาชิกสภาคองเกรสนั้นซึ่งเป็นตัวแทนของพรรคเดโมแครตกำลังจะชักชวนประธานาธิบดีโจไบเดนให้ถอนตัวออกจากการเลือกตั้งครับผม จากข้อมูลของหน่วยงานนั้น สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร 25 คนจากพรรคกำลังเตรียมเรียกร้องให้ไบเดนถอนตัวจากการแข่งขัน อ้างอิงจากผลสำรวจของความคิดที่จัดทำโดยไอซ์โพสต์นั้น 1 ใน 3 ซึ่งเป็นสมาชิกของพรรคเดโมแครตเชื่อว่าไบเดนไม่ควรได้รับเลือกอีกเป็นสมัยที่ 2ถึงแม้ว่าจะได้รับการสนับสนุนจากผู้นำอาวุโสบางคนครับผม ซึ่งก่อนหน้านี้นั้นทีมหาเสียงของไบเดนปฏิเสธเสียงเรียกร้องให้เขาก้าวลงตำแหน่งจากการแข่งขันชิงประธานาธิบดีครับ ซึ่งการดีเบตครั้งที่ 2 ระหว่างประธานาธิบดีไบเดนและก็ผู้เข้าชิงตำแหน่งหรือก็คือทรัมป์ มีกำหนดจะเกิดขึ้นในวันที่ 10 กันยายนก่อนการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐในวันที่ 5 พฤศจิกายนนี้ ซึ่งก็เป็นไม่ว่าจะทรัมป์หรือไบเดนขึ้นมาเป็นนั้นต่างก็มีส่วนสำคัญกับทางสงครามรัสเซียยูเครนนั่นเองครับซึ่งมีกระแสข่าวมาว่าถ้าหากว่าทรัมป์ได้ขึ้นเป็นประธานาธิบดีแล้วนั้น สงครามรัสเซียยูเครนจะยุติลงที่การเจรจาแล้วก็ ยูเครนอาจจะต้องยอมเสียดินแดนบางส่วนไป แต่ว่าถ้าหากว่าไบเดนได้เป็นต่อสงครามก็จะดำเนินต่อไปนั่นเอง ซึ่งเราก็ต้องดูกันต่อไปว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับผมซึ่งในขณะที่สหรัฐอเมริกากำลังยุ่งอยู่กับการเลือกตั้งประธานาธิบดีคนใหม่นั้น ประธานาธิบดีปูตินหลังจากที่ได้ไปเยือนเกาหลีเหนือในช่วงก่อนแล้วก็จีนที่ก่อนหน้านั้น ล่าสุดประธานาธิบดีปูตินได้เดินทางมาถึงเมืองอัสตานาครับผมซึ่งเป็นเมืองหลวงของคาซัคสถานเพื่อเข้าร่วมการประชุมสุดยอดของ SCO ซึ่งจะเริ่มในวันพรุ่งนี้หรือว่าวันนี้นั่นเองที่วันที่ 4 กรกฎาคมวันพรุ่งนี้ครับวันนี้วันที่ 3 อยู่ผมอัดคลิปวันที่ 3 ซึ่งวันที่ 4 กรกฎาคมซึ่งเป็นวันพรุ่งนี้แต่วันนี้นั้นประธานาธิบดีรัสเซียมีการกำหนดการประชุมทวิภาคี โดยจะเป็นการเข้าพบกับผู้นำประเทศเป็นการส่วนตัวอย่างน้อย 6 ประเทศได้แก่ ออโดกัน ตุรกี แล้วก็สีจิ้นผิงของประเทศจีนนั่นเองครับ แล้วก็มีข่าวล่าสุดอีกครั้งนั่นก็คือ หลังจากการโจมตีด้วยขีปนาวุธอิสกันเดอร์ที่สนามบินไมโกรอดนั้น ภูมิภาคพอตาวาได้ถูกโจมตีด้วยขีปนาวุธอิสกันเดอร์ อีกครั้งหนึ่งครับผมในครั้งนี้เฮลิคอปเตอร์ Mi-24 จำนวน1ลำรวมถึงยานพาหนะทางทหารที่อยู่ใกล้เคียงอีก4คันก็ถูกทำลาย รวมถึงเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญ แล้วก็เจ้าหน้าที่ทางเทคนิคอีกถึง20คนครับ อันนี้ ไม่แปลกใจครับที่ทางกองทัพรัสเซียจะโจมตีลึกเข้าไปในดินแดนถึงพอตาวาได้แต่สิ่งที่น่าสังเกตก็คือโดรนสอดแนมของรัสเซียรวมถึง UAV ชี้เป้าทั้งหลายแหล่นั้นสามารถบินลึกเข้าไปในดินแดนของยูเครนได้หลายร้อยกิโลเมตรได้อย่างไร โดยที่ระบบป้องกันภัยทางอากาศและก็ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ของยูเครนไม่สามารถทำอะไรได้ ซึ่งก็เป็นนี่อาจจะเป็นเหตุผลว่าที่ทางชาติตะวันตกแล้วก็นาโต้แล้วก็ยุโรปต่างก็เร่งส่ง แล้วก็เร่งจัดซื้อจัดหาการนำเข้าขีปนาวุธต่อสู้อากาศยานทั้ง Patriot NASAM IRIS-T ให้กับยูเครนเป็นการเร่งด่วนนี่อาจจะเป็นเหตุผลหลักก็เป็นได้ครับผม ต่อเนื่องจากข่าวที่ว่าทางกองทัพรัสเซียสามารถบินโดรนสอดแนมแล้วก็อากาศยานเข้าใส่ พื้นที่ควบคุมของกองทัพยูเครนได้อย่างอิสระครับ ทางการสหรัฐนั้น ที่ในเมื่อวานหรือวันที่ 2 กรกฎาคม ได้ประกาศความช่วยเหลือเพิ่มเติมมูลค่า 2,300 ล้านดอลลาร์สหรัฐให้กับยูเครนครับ ซึ่งความช่วยเหลือเหล่านี้รวมถึงอาวุธต่อต้านรถถังเจวลิน เอ็นลอแล้วก็พานเซอร์ฟอลหรืออะไรต่างๆแล้วก็ระบบป้องกันภัยทางอากาศแพทริออต รวมถึงอาวุธยุทโธปกรณ์ ซ่อมสร้างและก็เพิ่มเติมที่เกี่ยวข้องด้วย นอกจากนี้รวมถึงระบบป้องกันภัยทางอากาศประเภทอื่นๆอีกครับ การประกาศดังกล่าวเกิดขึ้นหลังจากการประชุมกับยูเครนที่กระทรวงกลาโหมเพื่อตอบสนอง ต่อคำร้องขออย่างเร่งด่วนของยูเครน เพื่อขอความช่วยเหลือในการต่อต้านกองกำลังของรัสเซียที่กำลังรุกคืบอย่างมีประสิทธิภาพในทุกแนวรบในขณะนี้ ซึ่งประธานาธิบดีเซเลนสกี้นั้นได้ระบุว่า ทางกองทัพรัสเซียนั้นได้ทิ้งระเบิดร่อน FAB หรือว่า จรวด ติดอาวุธนำติดชุดนำวิถีมากกว่า 800 ลูกแค่ในเวลาสัปดาห์เดียวครับ จึงจำเป็นต้องเรียกร้องให้ลดข้อจำกัดลงในการโจมตีลึกเข้าไปดินแดนของรัสเซียแล้วก็โจมตีฐานทัพอากาศโดยเฉพาะเครื่องบินที่ทำหน้าที่ทิ้งระเบิดเหล่านี้ นั่นเองครับ ส่งท้ายกันด้วย ความเห็นส่วนตัวของผมครับ <coughs> เราก็จะเห็นได้ว่าถ้าเราติดตามข่าวที่ค่อนข้างจะเป็นกลางหรือว่าอย่างน้อยๆก็ ที่เป็นรายงานข่าวที่เป็นแบบ ทั้งสองฝ่ายก็จริงเราจะเห็นได้ว่าทางกองทัพรัสเซียนั้นได้บุก เข้าไป ในพื้นที่ที่ เป็นเขตยึดครองของกองทัพยูเครนอย่างต่อเนื่องครับ ถึงแม้ว่าในแนวรบส่วนใหญ่จะหยุดนิ่งแล้วก็มีการรบเพียงประปรายเช่นเดิม เพียงแต่ว่า มันจะมีแนวรบอยู่บางแนวรบครับอย่างเช่นที่ โวชานส์คุปยานซูมีหรือว่าอดิปกาบักมุดโดเนสเนี่ยถ้าหาว่ากองทัพรัสเซียทุ่มกำลังเข้าใส่ตรงไหน กองทัพยูเครนก็ไม่อาจจะ ป้องกันหรือว่าต้านทานได้ในช่วงแรกๆครับจำเป็นจะต้องระดมกำลังแล้วก็ ดึงกำลังจากส่วนอื่นเพื่อมาป้องกันตรงจุดนี้ นี่อาจจะเป็นแสดงให้เห็นว่าทางกองทัพยูเครนนั้นไม่มี กำลังที่เพียงพอที่จะอุดรูรั่วหรือว่าป้องต้านทานการโจมตีขนาดใหญ่ของกองทัพรัสเซียได้ แล้วก็อย่าลืมว่าทางกองทัพรัสเซียนั้น ใช้กำลังพล น้อยกว่าฝ่ายตั้งรับถึง1 ใน 3หรือบางทีอาจจะถึง1 ใน 5ก็เป็นได้ครับผม จากแนวรบโวชันที่ทางกองทัพรัสเซียใช้ทหารเพียงแค่ 10,000 นาย ทางกองทัพคาคีฟใช้ทหารเพียงแค่ 15,000 นาย อดิฟกาใช้ทหารไม่ถึง 20,000 นาย รวมถึงที่คริงกี้เคอร์ซันใช้ทหารไม่ถึง 15,000 นาย รวมๆแล้วยังไม่ถึง 70,000 นายด้วยซ้ำครับผม ทำให้เกิดข้อสงสัยว่าถ้าหากว่าทางกองทัพรัสเซียนั้น ที่มีข่าวว่าซ่อนทหารเอาไว้ตามแนวชายแดนมากกว่า 350,000 นาย ไม่รวมที่ป้องกันชายแดนกว่า 150,000 นาย แสดงว่าทางกองทัพรัสเซียนั้นใช้ทหารยังไม่ถึง 100,000 นายในการบุกเข้าโจมตี เพื่อหยั่งเชิงกองกำลังของยูเครน แต่กลับกันนั้นทางกองทัพยูเครน ต้องใช้กองกำลังพลมากกว่า 200,000 นายในการป้องกันการโจมตีที่แบบ เหมือนกับว่าเป็นการโจมตีเพื่อหยั่งเชิงกำลังนี้จะไม่รวมถึงกองทัพของรถถังยานเกราะที่กองทัพรัสเซียนั้นได้ขนมาไว้ในแนวหน้าอย่างต่อเนื่องครับผม ไหนจะเป็นการถูกทำลายด้วย โดรน FPV โดรนแลนเซ็ต นี่เรากำลังพูดถึงระบบปืนใหญ่แล้วก็ระบบต่อต้านอากาศยานทั้งหลายครับผม ยังไม่นับรวมถึงการทิ้งระเบิด FAB จำนวนมากที่อยู่นอกระบบป้องกันภัยทางอากาศของยูเครนอีก สิ่งเหล่านี้ทั้งหมดทั้งมวลนั้นย่อมนำพามาถึงซึ่ง ความเสียหาย ในด้านของกำลังพลและอาวุธยุทโธปกรณ์ของทางยูเครนเป็นจำนวนมากนักวิเคราะห์หลายๆคนได้กล่าวไว้ว่านี่เป็นสงครามพร่ากำลังที่ทางกองทัพรัสเซียนั้นกำลังได้เปรียบและก็เป็นสิ่งที่กองทัพรัสเซียนั้นต้องการ ถึงแม้ว่า เวลาจะผ่านไปเรื่อยๆแล้วก็กองทัพรัสเซียก็ ยังสามารถอยู่ได้สบายๆ ทั้งการส่งกำลังบำรุงทั้งการซ่อมสร้างอาวุธยุทโธปกรณ์ที่เสียหาย แล้วก็อาวุธยุทโธปกรณ์ที่หมุนเวียนเปลี่ยนเข้าสู่สนามรบและกำลังพลที่เปลี่ยนหมุนเวียนเข้าสู่สนามรบ กลับกันนั้นทางยูเครนนั้นอายุของทหารที่ทำการรบมีแต่จะมากขึ้นเรื่อยๆทำให้เป็นข้อสงสัยว่าทางยูเครนนั้นจะสามารถต้านทานกองกำลังรัสเซียได้อีกนานเท่าไหร่ หรือว่า ทางกองทัพยูเครนนั้นจะถูกบีบให้ขึ้นโต๊ะเจรจาเท่าไหร่ซึ่งเราก็ไม่อาจทราบได้ครับ แต่ว่าสิ่งที่แน่ชัดในตอนนี้ก็คือยิ่งปล่อยเวลาผ่านเมื่อนานเท่าไหร่ คนที่จะเสียเปรียบและก็เสียหายมากขึ้น ก็คือกองทัพยูเครนครับผม หากเราเทียบว่าการสูญเสียของกองทัพยูเครนต่อกองทัพรัสเซียนั้นอยู่ที่6-1 ถ้าหากมีข่าวออกมาว่าถ้ากองทัพรัสเซียนั้นเสียชีวิตไปราวๆ 20,000 นายนั่นก็แสดงว่าทางกองทัพยูเครนเสียชีวิตไปราวๆ 100,000 นายมาก หรือมากกว่านั้นเข้าไปแล้ว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ถ้าหากว่า ยังไม่เกิดการเจรจาขึ้น แนวโน้มที่กองทัพยูเครนนั้นจะสูญเสียพื้นที่แล้วก็สูญเสียกำลังพลและอาวุธยุทโธปกรณ์ก็มีแต่จะเพิ่มขึ้นเท่านั้นครับ พูดมาถึงตอนนี้แล้วนั้นผมก็ <laughs> ไม่อาจจะชี้นำความคิดทุกท่านหรือว่าใครได้แต่สำหรับผมผมคิดว่ายิ่งสงครามจบเร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งดีครับเพราะว่าคนที่บาดเจ็บล้มตายนั้นมันก็ไม่ได้เป็นผลดีกับ ทุกฝ่ายนั่นเอง สำหรับวันนี้ก็คงพอแค่นี้ครับนี่เป็นการลงคลิปเพื่อแก้ขัดแล้วก็ เป็นการมาพูดคุยกับทุกท่านเฉยๆเอาไว้ถ้ามีอะไรที่น่าสนใจหรือว่ายังไงถ้าทุกอย่างพร้อมก็เดี๋ยวผมก็จะทำการไลฟ์สดหรือว่าทำการลงคลิปในรูปแบบใหม่ครับ สำหรับวันนี้คงมีแค่นี้ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและสนับสนุน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ